วันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้ากันนะครับ น้ำไม่ไหล มาเปิดดูว่า ยี่สิบสี่ ปี เครื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนลูกสาวเกิด ตอนนี้ก็หมุนออกเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมาดูในนี้ เขอะมาก มาดู เนี่ยน้ำไม่ไหล ยังตันอยู่นี่ เนี่ยมาดูผลของมัน คราบหินปูนอยู่ในนี้ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว จะเอาออก แล้วก็จะฉีดน้ำนี่มันตันอยู่ ในนี้ก็ตันรูหมด เดี๋ยวจะเอาน้ำมาฉีด มาดู มาดูว่ามันจะออกยังไง นี่ก็ฉีดไปหน่อยนึงแล้วเมื่อกี้ นี่แผลออกคราบหินปูนเยอะมาก ถ้ามันจะเกินก็สต็อปไว้ก่อนนะ สต็อปไว้ก่อนนี่ออกดีมากเลย โอ้ น้ำแรงมาก